Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฟางข้าวอีกครั้งในรายวิชา ภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของ on the farm ค่ะ อยู่ในฟาร์มของเรานั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนอื่นเลยทำอะไรกันลูก ต้นคาบแบบนี้นะคะเช้าสดใสแบบนี้นะลูกนะ เราจะต้องทำอะไรคะ ท้องฟ้าสดใสแบบนี้เราต้องท่องศัพท์ค่ะนักเรียนค่ะอ่ะ เรามาท่องศัพท์กันดีกว่าค่ะวันนี้นะคะคำศัพท์วันนี้คำที่ หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบหก เดินทางกันมาไกลเหมือนกันนะลูกนะจำศัพท์เก่าๆได้หรือเปล่าอย่าลืมทบทวนนะคะ ไม่อย่างนั้นนักเรียนก็จะลืมคำศัพท์นะคะลูกค่ะอ่ะ เรามาดูคำที่ หกสิบเอ็ด กันดีกว่าค่ะคำที่ หกสิบเอ็ด ของเราคือคำว่า safe S A F E safe แปลว่าปลอดภัยค่ะ หกสิบสอง นะคะ ลูกขาคำว่า now N O W now แปลว่าขณะนี้ค่ะคำที่ หกสิบสาม แล้วลูกคือคำว่า cross อ่ะ C R O S S cross แปลว่าข้ามค่ะคำที่ หกสิบสี่ นะลูกนะ คือคำว่าอะไรคะ film ค่ะ F I L M film นะคะ แปลว่าหนังนั่นเองลูกคำที่ หกสิบห้า นะคะ คือคำว่า robot robot R O B O T robot แปลว่าหุ่นยนต์ค่ะ คำที่ หกสิบหก คือคำว่า unscramble อ่า sorry unscramble unscramble U N S C R A M B L E unscramble แปลว่าทำให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ โอเค เราก็ท่องศัพท์ครบหกคำของวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องทำอะไรลูก เอาอะไรขึ้นมาคะ หนังสือ Guess What Activity Book นั่นเองค่ะ และก็และก็วันนี้คุณครูจะมาพาทำนะคะนักเรียนค่ะ หรือว่าเฉลยนะคะสำหรับคนที่ทำไปแล้วนะลูกนะ ในแผ่นงานของเดือนธันวาคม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 นี่เป็นไง ใส่ echo ให้ด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นหยิบ สอง อันขึ้นมาคือหนังสือ Guess What Activity Book แล้วก็ชีตใบงานเดือนธันวาคมใบที่หนึ่งนะคะนักเรียนค่ะ เมื่อนักเรียนหยิบหนังสือ Guess What Activity Book ขึ้นมาแล้วนะลูกนะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบหก นั่นเองค่ะนักเรียนค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบหก เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต่อในหัวข้อของ on the farm ค่ะ อ่ะ ข้อที่ ห้า นะคะ ในหน้า เจ็ดสิบหก นะลูกนะ เขาบอกว่า look read and tick ค่ะ ให้นักเรียนดูอ่านแล้วก็ติ๊กถูกลงไปนั่นเองค่ะ อย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นรูปน้องวัวนะจ๊ะกำลังทำอะไรคะกำลังกินหญ้าใช่ไหมคะ เราก็พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า the cow is eating The cow is eating วัวเนี่ยกำลังกินนะคะ ส่วนประโยคที่สองเนี่ยเขาบอกว่า the cow is jumping jumping แปลว่าอะไร กระโดดนั่นเองค่ะ แต่ว่าวัวไม่ได้กระโดดนะจ๊ะ เพราะว่าวัวกำลังกินหญ้าอยู่จ้ะ ถัดมาข้อที่สองนะคะ เป็นรูปน้องม้านะจ๊ะกำลังทำอะไรคะ วิ่งใช่ไหมคะ พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า the horse is running ค่ะนักเรียนค่ะ ตรงกับข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ติ๊กถูกลงไปเลย ส่วนข้อที่สองนะคะนักเรียนค่ะเขาบอกว่า the horse is sleeping แปลว่าม้ากำลังหลับนะคะ แต่กำลังหลับไหมไม่หลับมันกำลังวิ่งอยู่นะคะ ถัดมาข้อที่สามค่ะ เป็นยังไงลูกรูปอะไรคะ เป็ดกำลังบินใช่ไหมเพราะฉะนั้น the duck is flying ค่ะ อันแรกเลยนะลูกนะ ส่วนอันที่สองนะคะบอกว่า the duck is swimming แต่ว่า the duck เนี่ยไม่ได้วิ่ง swimming นะจ๊ะกำลังบินฟิวฟิวอยู่นะจ๊ะ โอเคค่ะ ถัดมาในข้อที่ หก ค่ะ เขาบอกว่า look read and answer the questions ให้ดูอ่านแล้วก็ตอบคำถามนั่นเองค่ะ ตามรูปภาพที่เขาให้นะลูกนะ อย่างรูปแรกเนี่ยเป็นน้อง donkey หรือว่าน้องลาของเรานะคะกำลังทำอะไรคะกำลังกินอยู่เราก็พูดได้ว่าอะไรคะ The donkey is eating ใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาถามว่า what the donkey doing เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา pronouns เข้ามาช่วยค่ะคำสรรพนาม donkey เนี่ยเป็นน้องสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่า it นะลูกนะ it is eating นั่นเองค่ะ มันกำลังกินอยู่นั่นเองค่ะ ถัดมาในรูปที่สองเป็นน้องเป็ดน้อยกำลังเล่นน้ำป่อมแปมเลยนะลูกนะเขาถามว่า what's the duck doing อย่างที่เราบอกไปคือเป็ดน้อยทำอะไรคะว่ายน้ำป่อมแปม แต่ว่าเราจะจะต้องตอบคำถาม เพราะฉะนั้นต้องเอา pronouns มาช่วย duck ก็เป็นเหมือน donkey ค่ะ เป็นสัตว์ ก็จะเป็น it is swimming มันว่ายน้ำนั่นเองค่ะ ถัดมาในข้อที่สามนะคะ เป็นรูปน้องวัวอ่ะไม่ใช่น้องวัวสิ goat แปลว่าแพะค่ะ น้องแพะเนี่ยกำลังนอนอยู่นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า what's the goat doing เจ้าน้องแพะเนี่ยกำลังทำอะไรคะนักเรียนคะ เราจะต้องตอบเป็นอะไรคะ ต้องตอบว่า it is sleeping นั่นเองค่ะ มันกำลังนอนค่ะ ถัดมาข้อที่สี่นะคะ น้องแกะกำลังทำอะไรลูก What's the sheep doing แกะกำลังทำอะไร ตอบว่า is jumping มันกำลังกระโดดนั่นเองค่ะ มันกำลังกระโดดนะลูกนะ ถัดมาในข้อที่เจ็ดนะคะ นักเรียนค่ะ เขาบอกว่า draw your favorite farm animal then write อ่าเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มนะนักเรียนค่ะ farm animal สัตว์ที่อยู่ในฟาร์มเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสัตว์เลี้ยงธรรมดาเนี่ยวาดไม่ได้นะจ๊ะ then write แล้วก็เขียนลงไปค่ะ อย่างคุณครูคุณครูจะวาดอะไรดีนะ คุณครูจะวาดน้องแกะแล้วกันค่ะ อ่า น้องแกะ อันนี้คุณครูวาดมันน่ารักดี แต่ก็ไม่รู้ว่าจะวาดสวยหรือเปล่านะ โอ้ ดูสิ ช่วยด้วย แกะของคุณครูเหมือนไดโนเสาร์เลย แต่ไม่เป็นไร มองให้มันเป็นแกะนะลูกนะ อันนี้คือน้องแกะของคุณครูนะคะ มันเหมือนไหม มันเหมือนแกะไหมลูก ไม่เหมือนแกะเลยเด็กบอกว่า คุณครูขามันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ นี่คือน้องแกะของคุณครูนะคะ คุณครูก็บอกว่า it is a sheep ค่ะ แล้วครูก็บอกว่า it's sleeping อ่าเห็นไหมตามันอยู่อย่างนี้เลยตามันแบบนอนหลับแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือน้องแกะของคุณครูกำลังนอนหลับอยู่นั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนล่ะคะวาดรูปอะไรเอ่ยวาดสวยๆนะคะ เอาให้สวยกว่าครูร้อยเท่าเลยเนาะลูกนะ แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะคะ ว่ามันกำลังทำอะไรอยู่นะลูกนะ ถัดมาข้อที่ เก้า ค่ะ Look read and circle the word ให้นักเรียนดูอ่านแล้วก็วงกลมคำศัพท์ลงไปนะคะ อย่างอันแรกเนี่ยเป็นน้องม้าค่ะ เขากำลังยืนกินอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะลูกนะ แล้วเขาก็บอกว่า It is oh sorry is the horse และมีคำว่า eating and sleeping เป็น verb ที่เราจะต้องวงกลมนะคะ แต่เขาบอกว่า no it isn't มันไม่ได้ทำสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องตอบอะไรที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่มันทำค่ะ สิ่งที่มันทำอยู่คือ the horse is eating ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ที่เราจะวงก็คือคำว่า sleeping เพราะว่ามันไม่ได้ sleep นะจ๊ะ เพราะว่ามัน eating อยู่นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่สองนะคะ เป็นน้องวัวเดินอยู่จ้ะเขาถามว่า is the cow มีคำว่า running กับ sleeping oh sorry น้องวัวไม่ได้เดินแล้วละจ้ะ น้องวัววิ่งอยู่จ้ะ แล้วเขาก็บอกว่า no it isn't ไม่ มันไม่ได้ทำสิ่งนั้นอยู่ มันวิ่งอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันไม่ได้ทำก็คือ sleeping ไม่ได้นอนหลับอยู่นะคะ นักเรียนค่ะ อ่ะ วงกลม sleeping ลงไปเลย ถัดมาในข้อที่สามนะคะ น้องแพะของเรานั่นเองค่ะ the goat ทำอะไรลูก มันกำลังนอนหลับอยู่ใช่ไหม หรือว่ากำลังกินอยู่ไหนดูที่ปากดีๆสิกำลังทำอะไรคะกำลังกินอยู่นั่นเองค่ะนักเรียนคะเขาไม่ได้นอนหลับนะ เขากินอยู่นะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า yes it is แปลว่าให้วงกลมสิ่งที่เขาทำจริงๆก็คือ eating นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่สี่ค่ะ the duck ค่ะ Is the duck มีคำว่า swimming and flying ค่ะ or or flying ใช้คำว่าอะไรดี เขาบอกว่า yes it is แปลว่าใช่ มันกำลังทำสิ่งนั้น มันกำลัง flying นั่นเองค่ะนักเรียนค่ะ เพราะฉะนั้นวงกลมคำว่า flying ค่ะ ถัดมาข้อที่ห้านะคะ เป็นรูปน้องแพะนะลูก เอ้ย sorry น้องแกะนะคะ เขาถามต่อว่า is the sheep eating or running น้องแกะเนี่ยกำลังกินหรือว่ากำลังวิ่งอยู่คะเขาบอกว่า no it isn't แปลว่าสิ่งที่นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ทำ เขากำลัง running ใช่ไหมคะ สิ่งที่เขาไม่ได้ทำก็คือ eating นั่นเองค่ะ ให้หนูวงกลมคำว่า eating นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ เขาถามว่า is the horse sleeping or swimming yes it is คือสิ่งที่มันทำนะ มันกำลังทำอะไรคะลูกคะขณะนี้คือ sleeping นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวงกลมคำว่า sleeping ลงไปได้เลย อ่าถัดมาให้นักเรียนนะคะ หยิบชีตขึ้นมาเลยค่ะ complete with this that these those นะคะ นักเรียนค่ะ มีทั้งหมด แปด ข้อนะลูกนะอ่ะเอาขึ้นมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเรียนรู้ก่อน เขาบอกว่า this แปลว่าอะไรคะ นี่ใช่ไหมนี้ this แปลว่านี้ อยู่ใกล้นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นเอกพจน์นะจำเอาไว้นะ มีสิ่งเดียวนะคะ this ใกล้ มีสิ่งเดียวแปลว่านี่นะคะ ส่วน that ไกล มีสิ่งเดียวแปลว่านั่น this อ่ะ this these นะคะ คราวนี้เป็นเสียงยาวนะลูกนะ this แปลว่านี่เหมือนกันค่ะ อยู่ใกล้ แต่ว่าเป็นพหูพจน์มีเยอะค่ะ ส่วน those อยู่ไกล แปลว่านั่นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอะไรคะ เป็นพหูพจน์มีหลายสิ่ง เพราะฉะนั้น this กับ that เนี่ยเป็นเอกพจน์นะลูกนะ this นี้ใกล้เป็นเอกพจน์มีหนึ่งสิ่ง that นี้ไกล เป็นเอกพจน์มีหนึ่งสิ่ง this นี้ใกล้เป็นพหูพจน์มีหลายสิ่ง those นี้ those นั่นไกล เป็นพหูพจน์มีหลายสิ่งค่ะ อ่ะ งงไหม งงไหม เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ อีกรอบนึงนะ this ใกล้ เป็นเอกพจน์มีหนึ่งสิ่ง that ไกล เป็นเอกพจน์มีหนึ่งสิ่ง this ใกล้ เป็นพหูพจน์มีหลายสิ่ง those ไกล เป็นพหูพจน์มีหลายสิ่งนั่นเองค่ะ โอเค อย่างข้อที่หนึ่งเราใช้คำว่าอะไรคะ อยู่ไกล แต่ว่ามีแค่คนเดียวก็คือ that ค่ะ That is a boy ข้อที่สองนะคะ อยู่ใกล้ค่ะ มีหนึ่งสิ่งนะลูกก็คือ this is a doll ข้อที่สามนะคะ อยู่ใกล้มีหนึ่งสิ่งก็คือ this is my ball ข้อที่สี่นะคะ อยู่ไกลแต่ว่ารถมีคันเดียวก็จะเป็น that is the school bus นั่นเองค่ะ ข้อที่ห้านะลูกนะอยู่ใกล้นะคะ แต่รองเท้าเนี่ยมีเป็นคู่ เพราะฉะนั้นต้องเป็นพหูพจน์ก็คือ these are the boots นั่นเองค่ะ ข้อที่หกนะคะ อยู่ไกลนะลูกนะ แต่ว่ามีสองตัวก็จะเป็น those are your cats นั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ อยู่ใกล้แต่ว่ามีสองหลังก็จะเป็น these are house นั่นเองค่ะ ข้อที่แปดอยู่ใกล้นะคะนักเรียนค่ะ มีอันเดียวก็จะเป็น this is a skull นั่นเองค่ะ ก็คือกะโหลกนะลูกนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้อง thank you for your attention ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย